โอ้ยท่านั่งคุณแม่คือเซ็กซี่แท้คุณแม่ โอ้ยเฮ็ดเฮ็ด
ก็นั่งหมุนเหมือนตุ้
เฮ็ดเฮ็ดจังเฮ็ดหมวกจังซี่มันต้องนั่งจังซี่ป่ะแม่
จ้า จ้า
โอ้ก็หมุนหมุนหมุน
จ้ากันบ่นั่งจังซี่ก็นั่งย่องๆจังซี่
อ๋อนี่คือเทคนิคเนาะเทคนิคแรก
จ้า จ้า
อืม แม่จ๋าแม่
จ้า
แม่เฮ็ดหลายๆจังซี่แล้วแม่ไปขายหมองใดครับแม่
บ่มีแล้ว
ป๊าด คือว่าจังสั้นล่ะ
เอาบ่มีคนมาซื้อเนาะ
เอา
ขายเฮ็ดซื่อๆขายบ่ทัน
อ๋อ
ขายบ่ทันออกอยู่
อ๋อก็เฮ็ดไว้ถ้าถ้าใครสนใจก็ใบละสองร้อย
จ้าเฮ็ดไว้ จ้าเฮ็ดไว้
ถ้าใครอยากจะช่วยค่าหมากค่าพลูแม่ก็
จ้าอุดหนุนได้
อุดหนุนได้เพื่อนๆครับสวยไหมครับผม อ่าไม่ใช่ผมนะครับผมแต่นี่ครับเป็นหมวกเนี่ยครับ
หมวกหมวก
หมวกเนี่ยครับสวยมากใช่ไหมครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่าวิธีการทำหมวกสวยๆเนี่ยทำกันยังไง สวยๆไปดูกันครับ สวัสดีครับแม่ครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยอีแม่นี่นะครับเป็นผู้งามผู้นี้แหละครับที่เฮ็ดหมวกงามๆเนาะ อีแม่นี่เขาเขาเอิ้นว่าหมวกอย่างครับแม่
ก็เอิ่นหมวกอีหยังบุ หมวกต้นกก
มันอ่ามันทำจากจากอะไรแม่
เม็ดต้นกกค่ะ
ต้นกก
จ้า
ไหนเป็นยังไงเนาะ
นี่ต้นกก
โอ้นี่ เป็นต้นกก
ที่เตยน้ำเขาเอามาถัก
เตยหนามด้วย
จ้านี่นี่ตัวนี้ตัวถัก
อ๋อจะ จะทำระหว่างไอ้ต้นกกกับ
เตยน้ำ
ไอ้เตยหนามเนาะ
จ้า
ไอ้เตยหนามมันเป็นยังไงแม่
แม่เป็นต้น
มันเหมือนใบเตยไหมแม่
มันเหมือนใบเตยแหละแต่แต่ต้นมันใหญ่
ต้นมันใหญ่มันมีหนามที่เห็นอยู่ขึ้นตามสระตามอะไรขอบสระ
จ้า จ้าจ้า
ใช่ป่ะแม่อื
จ้า
ม เอ่อคุณแม่นี่ชื่อชื่ออะไรนะครับคุณแม่
<laughs> คุณแม่แต่ม่วงงาม
โอ้ยคุณแม่แตงเนาะ
แม่แต่
แม่แต่แม่แต่
แม่แต่ม่วงงาม
แม่แต่แล้วไอ้ตำแหน่งที่ผมตุ้มปัดตุ้มเป๋พัดหลงมานี่มันอยู่อยู่ที่ไหนเนาะพิกัดนี่
บ้านสมบูรณ์ค่ะ
บ้านสมบูรณ์ตำบลอะไร
ค่ะ ตำบลกุดหวาย
กุดหวายอำเภอ
สีขอ
ระภูมิจังหวัดสุรินทร์เนาะ
จังหวัดสุรินทร์จ้า
โอ้ยท่านั่งคุณแม่คือเซ็กซี่แท้คุณแม่ โอ้ยเฮ็ดเฮ็ด
ก็นั่งหมุนเหมือนตุ้
เฮ็ดเฮ็ดจังเฮ็ดหมวกจังซี่มันต้องนั่งจังซี่ป่ะแม่
จ้า จ้า
โอ้ก็หมุนหมุนหมุน
จ้ากันบ่นั่งจังซี่ก็นั่งย่องๆจังซี่
อ๋อนี่คือเทคนิคเนาะเทคนิคแรก
จ้า จ้า
อืม
แม่เมื่อยแม่ก็นั่ง
อืม
เหยียดขา
ไอ้นี่แม่ทำได้วันหนึ่งกี่ใบอะแม่
เฮ้ยสองใบสามวันใบเดียว
ไอ้หยัง เดี๋ยวแม่ สามวันใบหนึ่งบอก
เออ
อ๋อไม่ได้ทำเต็มวันบอกครับหรือว่าว่างตอนไหนทำ
โอ้ยเห็ดมันมือนั่นแล้ว
โอ้ยแปลว่าก็ก็ทำยากอยู่สิแม่เนี่ย
จ้ายาก
อืม อันนี้ใกล้จะแล้วเสร็จยังครับใบนี้
โอ้บ่บ่แล้วง่ายดอกพี่ต้องเฮ็ดฮอนพี่
เห็ดพอดฮอดพี่เลยบอก
จ้า
โอ้นี่เนาะใบตัวอย่างให้เพื่อนๆดูเนาะ
พี่ต้องวัด จ้า
ว่ามันงามซำไดเนาะนี่
จ้าเอามือเขาวัดพี่เห็นบ่พี่
ไหนไหนไหนแม่
นี่ ต้องเอาแค่นี้นี่
อ๋อ
สี่นิ้วนี่
เต็มฝ่ามือ
โอ้นี่ครับ
เต็มฝ่ามือ
นี่คือตัวอย่างนะครับตัวอย่างหมวก
จ้า
โอ้ นี่
สามวันสามใบเออสามวันใบหนึ่ง
สามวันใบหนึ่งโอ้จังซี่ได้ใบใบละจักบาทแม่เอาไปขายนี่
สองร้อย
สองร้อยบา
จ้า
โอ้นี่นะครับก็เป็นเป็นอ่า
อายุซื่อๆเนาะแม่เนาะ
จ้า
เป็นอาชีพอาชีพหนึ่งของผู้สูงอายุเนาะ
อาชีพเสริมค่ะจ้า ได้ค่าหมากค่าพลู
ค่าหมากค่าพลูโอ้คุณแม่อายุจักปีแล้วครับคือยังงามอยู่เด้นี่
จ้า
อายุจักปีเนาะ
แปดโอ้หกสิบหกสิบแปดหกสิบเก้าแล้ว
ว้ายหลอกกันหรือเปล่าตัวตัวหรือเปล่าแม่
เย้ตัวยัง
โอ้ยังเป็นผู้งามอยู่เด้นี่เนี่ยอืม อีแม่มีลูกสาวบ่นี่งามจังซี่นี่
บ่มี บ่มี
บ่มีว้ายบ่ว้าวนำแล้ว
มีมีลูกชายสองคน มีลูกชายสองคนเขามีเมียหมดแล้ว
ตายตายตายอันนี้วันนี้เราก็มีนางแบบมาด้วยเลยครับอ่า
จ้าเอาเออนางแบบจ้า
สวัสดีค่
ไหน
เอา
ะ
เดี๋ยว
ใส่หมวกด้วยใส่หมวกด้วย
ค่ะแม่ดำสนิทก็
เออนี่ให้คุณนางแบบใส่
จ้า
มาแม่ก็เลย
เออให้หมวก
มา
แม่มามาเล่นกับแม่แม่แต่แกก็เลย
เออ
ให้หมวกนี่
ฝากหมวกไปให้
เออ
โอ้
เออ
แม่ดำเป็นนางแบบค่ะ
ไหนแม่แม่ลองถอดก่อนแม่ที่แม่ถอดก่อน
จ้ะ
โอ้ยขี้เลไหนลองใส่
อืม
โอ้ยงามขึ้นอาลาดเลยโอ้ย
แม่ดำสนิทไม่มีสิทธิ์ขาวนะคะ
โอ
เออ้
ย
สนใจดูขนาดแม่ดำใส่ยังสวยนะคะ
เอ
เออ
ถ้าสนใจติดต่อแม่แต้บ้านสมบูรณ์ได้นะจ๊ะ
อนี่ครับ
จ้า
อ่าใบจักบาทจ้าไหมคะ
คิด
อ๋อใบละสองร้อยจ้า
สองร้อย ไม่แพงหรอกค่ะ
อืม
สวยนะคะ
เออใบ
ไม่
ดูแม่ดำแต่ก่อนขี้เรใส่หมวกนี่ไปอู้น่ารัก
ละสองร้อย ไม่แพงหรอกนะครับเพราะว่าเฮ็ดเฮ็ดกี่มื้อนะแม่
เออ สามมือ
สามมือกว่าจะได้ใบนึง
โอ้ยนี่นะครับนี่
เออ อย่างเก่งก็สองวัน
นี่นะครับทำไม่หยุดด้วยนะครับเราระหว่างที่
ไม่หยุด ที่ถ่ายทำเออ
สัมภาษณ์นี้ก็ยังทำอยู่เนาะยังถ่ายทำยัง
ทำทำให้ดูเนาะ
ทำให้ดูด้วยโอ้นี่นะครับ
เออ
ก็การทำการทำนี่ก็ต้องอาศัยความเซ็กซี่ด้วยเนาะแม่เนาะต้องนั่งเซ็กซี่อย่างนี้ด้วยเนาะโอ้
จ้า
แม่แล้วแม่แม่รับสอนด้วยบ่ไอเนี้ย
โอ้ย
ได้ข่าวว่าแม่สอนอยู่บ่
จ้าสอนนักเรียน
สอนนักเรียนสอนอยู่บ้านไหนครับ
นี่บ้านสมบูรณ์นี่แหละ
โรงเรียนบ้านสมบูรณ์
จ้า
แม่แม่ไปสอนให้อ่าลูกหลานนี่ฟรีๆเลยบ่หรือมีมีค่า
ให้นัก บอก อาจารย์เพิ่นมาให้ไปสอน
อ๋อ
อาจารย์อยู่ ราชมงคลเอียง
อ๋อเป็นเหมือนอาจารย์พิเศษเลยดิแม่
ยายอ้อยยายอ้อยเราอัน
อืม ไปสอนทุกวันไหนอะแม่
มือมืออื่นเพิ่นก็สิไปสอนอีกเครื่องมืออยู่วันพฤหัส
อ๋อแล้วแต่เราบอก
จ้าเพิ่นให้ไปสอนอีกสองมือ
โอ้ แม่แล้วไอ้หมวกเนี่ย อ่าข้อดีคุณสมบัติเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างครับแม่มันใส่แล้วมันงามจังไหนแม่ present แหน
งามแล้วเนาะเออใส่มันก็งามอย่าให้อย่าให้แต่ถือบน
แม่ใส่แน่แม่ใส่เบิ้งแน่แม่
ไหนเออไหนแม่แม่แม่ใส่เบิ้งเนี่ยอ่าแล้วแม่ก็
โอ้ย
present ด้วย
เออดูอ่ะ
เออ หมวกนี่แล้วใส่แล้วมันเป็นจังไดแม่
เย็นสบายนะแม่เนาะ
เย็นสบายบ่อยมันห่อนเนาะ
มันเย็นเนาะ
จ้า
แล้วอายุการใช้งานมันนานบ่แม่
น่านอยู่คันบ่อยมันถือฝน
มันมาห้อนคือพลาสติกเนาะแม่
อ๋อ
เนาะเออ
เนาะ มันเย็น
บ่ถูกฝน
จ้าคันถือฝนมันขึ้นล่ามันออกเฮ็ด
อืม อืม หมวกมานี่ก็แม่แล้วแล้วไอ้โทษนะครับแม่ถ้าถ้าขอบเนี่ย คือถ้าผมอยากได้แบบลูฟี่อะครับ แบบมันเป็นใยๆอะแม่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 ไม่ต้องเก็บได้ไหม
เฮ้ย หายตัวไหนโอ้
เออตรงขอบนี่ให้มันเป็นฝอยๆนะ
มันบ่งาม มันบ่แมนมันแข็ง
เกะกะเนาะแม่
ไม่ผมอยากได้จังสั้นนะแม่แม่เฮ็ดให้ได้บ่
เออ <laughs> โอ้เดี๋ยวเบิ่งต้องถามก่อนถามหมู่ก่อนเฮ็ดได้บ่โอ้เห็นเป็นย่อยๆ
อื ม เป็นย่อยๆนะ
อืมมันเป็นแข็งมันแข็งมันเฮ็ดบ่ได้ดอก
เออเฮ็ดได้อยู่บ่
มันแข็งมันเฮ็ดบ่ได้
อืม
มันบ่งาม
นี่นะ ก็คือ
สนใจติดต่อแม่แต้ได้นะ
เนี่ยแม่เขาเก็บสวยมากเลยครับ แต่ว่าผมอยากได้เป็นฝอยๆเนาะฝอยๆ
อืม <laughs>
นะครับ มันมันน่าจะเป็นเหมือนลูฟี่หมวกฟางเนาะ
สวย
แม่น
อืม
มากเลยค่ะเหมือนเหมือนกับหมวกหวายเลยอ่ะ
อืม แม่จ๋าแม่
จ๋า
แม่เฮ็ดหลายๆจังซี่ แล้วแม่ไปขายหมองใดครับแม่
บ่มีแล้ว
ป๊าด
<laughs>
คือว่าจังสั้นล่ะ
เอาบ่มีคนมาซื้อเนาะ
เออไม่อยากขาย
เอา
ขายเฮ็ดซื่อๆขายบ่ทัน
อ๋อ
โฆษณาให้
ขายบ่ทันออกอยู่
อ๋อ ก็เฮ็ดไว้ ถ้าถ้าใครสนใจก็ใบละสองร้อย
จ้าเฮ็ดไว้ จ้าเฮ็ดไว้
ถ้าใครอยากจะช่วยค่าหมากค่าพลูแม่ก็
จ้าอุดหนุนได้
อุดหนุนได้เอาแม่อุดหนุนอุดหนุนนี่ส่งไปรษณีย์ทางไปรษณีย์ได้เนาะ
จ้า โอ้ยไปชนิ ยายสิหูทรงสิ
เอา เอาเบอร์โทรแม่มาเลยดีกว่าดิ
เบอร์โทรอยู่ในโทรศัพท์
อ๋อ ถ้าใครอยากอุดหนุนแม่เนาะค่าหมากค่าพลูก็ใบละสองร้อย
จ้า จ้า
เดี๋ยวโทรมาตามเบอร์โทรที่ผมขึ้นให้เนาะแม่เนาะ
จ้า
แม่ก็จะจัดการส่งให้เนาะ
จ้า
จ้า วันนี้นะครับต้องขอบคุณแม่แต่มากนะครับ ที่มาแบ่งปันนะครับ
จ้า
สิ่งดีๆงามๆหมวกสวยๆอย่างนี้ให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ
จ้า
ถ้าใครอยากอุดหนุนแม่นะครับ ก็โทรตามเบอร์นี้ได้เลยเนาะแม่เนาะ
จ้า จ้า
จ้า
ขอบคุณค่ะ
สวยๆเลย นี่เลยครับรับชมคลิปนี้เสร็จแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมนะครับ
ค่ะ
อุดหนุนแม่แต่ด้วยนะครับ พอได้ค่าหมากค่าพลูเนาะแม่เนาะ
จ้า
จ้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณจ้า
ขอบคุณค่ะ